สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้นะคะสิริกรอภิรัตน์ค่ะ ใน รายการดูดวงใน TikTok นะคะ User เอ เจ โอ สิริกรนะคะ ใครพบ ก็กดติดตามไว้นะคะ แล้วเวลาอยากจะดูดวงกันก็ค่อยมา เข้ามาในแชทนะคะ ติดต่อได้นะคะ ถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะคะ กดเข้าใจเคาะจอจนประหลอดแตกนะคะ กดแชร์นะคะ เป็นค่าครูแชร์ไปไม่เสียตังค์นะคะ